สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีช่วงบ่ายๆอะ 15:09 น.วันนี้ก็วันจันทร์ที่ เท่าไหร่วะ 28 นะ จันทร์ที่28แล้ว
Okay.
28 เมษายน 2568 ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยอะมาดูกันซิว่าบ่ายนี้เราจะเจออะไรบ้างอะ วันนี้ชลบุรีฝนตกทุกคน เพิ่งหยุดตกเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่30 องศา จัดว่า เย็นสบายครับวันนี้ วันสุดท้ายฮะเอาน้องซ่าไปตอนแรกก็ลุ้นอยู่นะว่า ฝนจะหยุดตกไหม เช็คเรดาร์แล้วครับฝนนู่นลงทะเลไปแล้วฮะ น่าจะปลอดภัยนะวันนี้ ลั่นเลยฮะขี่ตามบิ๊กไบค์ฮะ โอ้บ้านไหนทำกับข้าวเนาะเนี่ย หอมมากเลยฮะตอนนี้ อากาศเย็นๆนะเวลาทำกับข้าวอย่างเงี้ยกลิ่นเนี่ยมัน ฟุ้งออกมานะอย่างหอมอะ วันนี้ก็จะดูแปลกๆนะฮะ สังเกตในด้านหน้าผม <laughs> เต็มระบบอะ ของเล่นก็นะค่อนข้างเยอะช่วงนี้ สาย touring นะ สาย touring สายออกทริปอะหน้าซิ่งทรง touring อะหน้าไหนข้างหน้ามาอีกแล้ว มืดตึ๊บเลย กล้องมีปัญหาไหมวันนี้โอเคกล้องยังทำงานอยู่ ไปศึกษามาแล้วผมก็ format mem เนาะ มันมี2 format ทุกคน format แบบอะไรของมันก็ไม่รู้นะมันแจ้งเตือนมันมีสองที่นะ ตอนแรกผม format แค่ที่เดียวมันไม่หายอะ แล้วก็เลือกอีกที่หนึ่งอะอีกจุดหนึ่ง น่าจะหายแล้วแหละ ปกติถ่าย1 นาทีมันก็จะตัดไป แต่ก็สั่งเมมมาใหม่แล้วล่ะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเอาไว้ออกทริป หน้านะปีนี้เราต้องมีพื้นที่ในการจัดเก็บเยอะๆหน่อยเพราะว่าพื้นที่นี่ มันสวยทุกคนผมก็ถ่ายไปเรื่อยเวลาไปอะ เจอจุดไหนสวยๆก็ถ่ายไว้อะแล้วก็เอามาตัดต่อทีหลัง ไม่รู้ดูรกไปหรือเปล่านะข้างหน้าเนี่ย <laughs> สนใจก็ สอบถามได้นะที่จับกล้องนะ เนี่ย จับกล้องหรือจับอะไรก็ได้นะแล้วแต่ อเนกประสงค์นะใช้ได้หลายอย่างนะแล้วแต่เราจะเลือกใช้เลย
Okay.
โอ้โหข้างหน้าน่าจะหนักอะมืดตึ๊บเลยเมื่อกี้เป็นการแจ้งเตือนก่อนนะเนี่ยเพิ่งจะหยุดตกไป เบาๆครับวันนี้ เมื่อวานยังหนักเลยอะเหมือนอำเภอพนัสนิคมเฮ้ยพนัสพานทองครับเมื่อวานจะเจอพายุฤดูร้อนนะ โอ้ อย่างหนักเลยเมื่อวาน ลมอย่างแรงอะ แถวนิคมก็มีนิดหน่อยอะนิคมก็มีต้นไม้หักนะ แต่ว่าไม่หนักเท่าอำเภอพานทองอะ ผมก็ว่านึกว่าเขามาตัดแต่งต้นไม้ที่ไหนได้ต้นไม้มันหักแล้วก็ขวางถนนนะ โอ้โห ถือว่าหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะในตัวนิคมเนี่ย หักไปหลายต้นอยู่ฮะ 15:12 น.ฮะ น้ำมันก็ลงไปแล้ว2ขีดนะค่าเฉลี่ย 32.1 ทุกคน ขี่ไปได้143กิโล ถือว่าดีฮะค่าเฉลี่ยดีรอบนี้ เพราะว่าได้เดินทางไกลไปติดสปอตไลท์ทำให้ค่าเฉลี่ยของรถเนี่ยมันดีขึ้นนะ ใช้ความเร็วที่คงที่ เดินทางยาวๆเนาะบิดยาวๆ Forza ถ้าบิดยาวๆมันก็ประหยัดนะ แต่ถ้าขี่ในเมืองอย่างเงี้ยเนี่ยขี่ไปเบรกไปอย่างเงี้ยมันก็จะกินน้ำมันหน่อย แต่ถ้าแลกกับความมันก็ผมว่ามันก็คุ้มค่านะสำหรับคนที่จะซื้อนะไม่ผิดหวังอะ ขี่เที่ยวขี่ทำงานได้หมดอะขี่เที่ยวนี่ยิ่งสบายเนี่ยเป็นรถที่ ขี่ทางไกลนี่ผมว่าถือว่าดีเลยนะ ทำเวลาได้ดีเลย วันนี้ก็เปิดสปอตไลท์ด้วยตอนนี้สปอตไลท์ไฟต่ำนะ ไม่ได้เปิดไฟสูงนะไฟต่ำก็จะเป็นสีเหลืองทุกคน มองเห็นช่วงกลางวันได้อย่างชัดเจนนะ หลบหน่อยครับมีน้ำหยด เดี๋ยวมาโดนกล้องผมนะ นานแหมหนึ่งแป๊กเลยเมื่อกี้ โอ้หนักหน่วงจริงครับมาแล้วก้อนใหญ่ อำเภอพนัสนิคมนะ โอเค ไปได้ เดี๋ยววันหยุดที่จะล้างนะฮะวันแรงงานนะหยุด3 วัน ต่อวันหยุดผมด้วยพอดีเลยฮะ วันนี้ก็ทำงานวันสุดท้ายฮะหยุด2 วันแล้วก็ต่ออีกวันแรงงานอีก1 วันเป็น3 วันนะ ถ้าลาต่อก็ได้4นะแต่ว่าผมไม่ลาหรอกผมเก็บไว้ลาไปเที่ยวฮะ พักร้อนเหลือเยอะ อยากมาทำงานนะไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> บรรยากาศดีฮะ เนี่ยบรรยากาศแบบนี้ใครก็อยากทำงานเนี่ย เย็นสบาย เมื่อวานก็เย็นสบายนะ วันนี้อีกวันหนึ่งโอ้ ช่วงนี้เหมือนมีโปรโมชั่น แจกแถมนะ ผลมาดีจริงครับปีนี้ ทุกอย่างก็เกือบจะเต็มระบบแล้ววันนี้ปี๊บน่าจะมาแล้วทุกคน ผมสั่งปี๊บแล้วนะเป็นชิ้นสุดท้าย ที่จะได้ออกทริปนะ อุปกรณ์ทุกอย่างก็พร้อมแล้วตอนนี้เหลือแค่ปี๊บ ปี๊บก็กำลังเดินทางมากำลังนำส่ง ไปได้ไหมเนี่ย ก่อนที่จะไฟเขียวเราต้องรีบไปนะ โอเคไปได้ไปได้ อู้เกือบไปเกือบไป <laughs> เฮ้ยรถคันนั้นทำไมเป็นอย่างนั้นนะ รถกระสือ <laughs> รถที่เพิ่งออกจากโรงงานนะทุกคนเขาเอามาประกอบอะ <laughs> โคตรเท่อะ อันนี้ยังถือว่าโอเคอยู่นะ บางคันเนี่ยมันไม่มีหัวนะทุกคน มีแต่ที่ขับพวงมาลัยนะ <laughs> เฮ้ยทำไมรถผมใสๆเนี่ยยางรั่วป่ะเนี่ย เฮ้ยรั่วอะไรตอนนี้วะ โอเคแซงดีกว่า สงสัยจะหนักอะอุปกรณ์เสริมเยอะ <laughs> อย่างนี้ฮะยางเดิมนะเวลาเจอน้ำที่หนึ่งก็จะมีอาการนะ สงสัยต้องใส่ S4 ป้ายเหลืองแล้ว ครึ่งหมื่นนะ <laughs> โคตรแพงเลยอะแต่ก็น่าจะจบอะ อย่างดีเลย กล้องเราทำงานไหม โอเคยังทำงานอยู่ เป็นการ format ที่ ถูกวิธีนะ นี่ถูกวิธีก็จะใช้ได้ยาวแบบนี้แหละเมมผมก็ใช้ได้นานแล้วใช้เป็นปีหลายปีแล้ว อย่างว่าของพวกนี้มันก็มีการเสื่อมสภาพ ก็ต้อง format เขาหน่อยนะ แต่ก็ไม่รู้จะใช้ได้นานอีกหรือเปล่านะ256 กิกอะ ก็ถ่ายยาวๆเลยหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกัน แต่ถ่ายด้วยกล้อง360นี่มันก็จะกินพื้นที่หน่อย แต่ผมชอบมุมมองไงผมก็เลยถ่ายแล้วก็เอาไป reframe ใหม่นะมันสวยดีอะ มุมมองกว้างอะ ถ้าใช้ GoPro มุมมองก็จะไม่กว้างเท่า Insta นะ X4 นี่มุมมองกว้างอะ รถเยอะจริงอะจะแซงก็ ไม่มีจังหวะเลยนะ 15:17 น.นั่นไง เปิดไฟเลี้ยวรอเลยฮะแซงก่อน โอเค การแซงที่ถูกวิธีเราต้องเปิดไฟเลี้ยวด้วย ถึงว่าอุปกรณ์พ่วงจะเยอะ แต่ก็ ไม่มีปัญหาสำหรับ Forza ยังแรงเหมือนเดิมอะ Forza คันเดียวในโลกนะหน้าซิ่งทรง touring นะ <laughs> ก็มีแต่ทรงลุงนะแล้วก็ติดไฟสปอตไลท์ มีของผมนี่แหละหน้าซิ่งนะ โอ้ จิออนโน่จิออนโน่ รอบสูงจัดนะ รถแทบไม่วิ่งเลย <laughs> โอ้ยมืดตึ๊บมาแล้วขอหนักๆเลยนะวันนี้ อยากเจอ ผมไม่ชอบมากฝนตกยิ่งเลิกงานเนี่ยผมไม่กลัวนะผมชอบนะ ขี่รถเล่นน้ำฝนอย่างเงี้ยยิ่งได้สปอตไลท์มาด้วยเดี๋ยวยิ่งชอบเลยฮะขี่ไป นะส่องกบส่องอึ่งนะ <laughs> ไปกันใหญ่แล้ว ข้างหน้าไฟอะไรเนี่ยวิบวับวิบวับเนี่ย ตั้งด่านหรือเปล่าเนี่ย แหม ไม่มีเหรอด่าน ผมอยู่นี่นานแล้วผมรู้หมดด่านอยู่ตรงไหนบ้าง น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รถเจ้าหน้าที่มอเตอร์เวย์ น่าจะซ่อมถนนไม่ซ่อมถนนก็อาจจะมีอุบัติเหตุนะ มีแค่2อย่างแค่นั้นแหละ โอ้ไฟกระพริบ2จุดเลยฮะ ฝั่งนี้ฝั่งนู้นโอ้เนี่ยเจอแล้ว เหมือนจะกำลังซ่อมบำรุงอะสายไฟ อ๋อตัดต้นไม้ทุกคนตัดต้นไม้ โอ้โหขวามือทุกคน แตนทันทันเอ้ยมืดตึ๊บเลย โอ้โหน่าจะตกมุมในแบบว่า พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะ อำเภอพานทองนะไล่ไปพนัสนิคม ฝั่งนู้นบ้านบึงอะ ตกพื้นที่ใหญ่อยู่นะ3 อำเภอเลยอะถ้ามองด้วยสายตานะก็ถือว่า เมฆก้อนยักษ์เลยอะ ครอบคลุมหลายอำเภอเลย อาจจะมาถึงอมตะด้วยนะวันนี้ นี่ฮะต้นไม้เมื่อวานนะที่เจอพายุเนี่ยเขาเคลียร์พื้นที่นะมันขวางทางเลยทุกคน เมื่อวานผมเอารถยนต์มาไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ วันนี้ก็ ตกยังไงผมก็ต้องเอาน้องซ่ามา ไม่ได้ทุกคนไม่ได้อยากขี่มันมากเลย ยิ่งติดไฟสปอตไลท์ยิ่งชอบอะขี่กลางคืนนี่โคตรชอบเลยอะ เนี่ยร่องรอยอะถากหลายต้นอยู่อะเนี่ย ฝั่งนู้นด้วยทุกคนนั่นไงโอ้โห หลายต้นเลยนะเมื่อวานเนี่ยหนักเอาเรื่องเลยนะ โอเค เนี่ยฮะ เคลียร์พื้นที่แล้ว อ่ะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ